จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยสิบแปด
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
ช่างเถอะช่างเถอะในตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าควรจะรีบฟื้นฟูพลังของตัวเองให้ได้สักก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คิดหาวิธีว่าจะสามารถจับลูกศิษย์ทรยศทั้งสามกลับมาได้ยังไงกัน ข้าจำเป็นจะต้องพักที่นี่ต่อไปอีกสักห้าวันด้วยกันตัวข้าก็ได้แต่หวังว่าเจ้าหยูเจิ้งไห่กับหยูซ่างหลงพวกเขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาเร็วจนเกินไปนักณยามราตรีใกล้ๆกับทะเลสาบไปเย่ หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลงข้าควรจะปกปิดตัวตนของตัวเองก่อนที่จะทิ้งชีวิตที่เหลือนี้ไว้ที่ทะเลสาบแห่งนี้ดีไหมนะ ที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่ดีจริงๆนั่นแหละแต่น่าเสียดายหุบเขาเมกากระจ่างมันอยู่ใกล้เกินไป สถานที่แห่งนั้นมันเป็นสถานที่ที่ท่านอาจารย์ของพวกเรามักจะอาศัยอยู่ สถานที่ที่อันตรายที่สุดก็ย่อมจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดด้วยเช่นกัน ย่า ทักษะดาบที่ศิษย์พี่รองได้ใช้ออกมามันอยู่ในพื้นฐานของความสมบูรณ์แบบ เขาเป็นเพียงแค่คนเดียวที่สามารถใช้ทักษะดาบต่อสู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังลมปราณหรือว่าดาบพลังลมปราณเข้าช่วยเลยแม้แต่น้อย ศิษย์น้องเจ็ดในแง่ของทักษะการใช้ดาบเจ้าจะให้คะแนนกับกระบวนท่าของข้าอย่างไรดีล่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถเทียบเคียงทักษะดาบกับท่านได้หรอกศิษย์พี่รอง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าจะบอกกับเจ้า ถึงแม้ว่าท่านอาจารย์จะอยู่ที่นี่เจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรไปหรอก จะพูดอย่างไรดีล่ะข้านั้นไม่ได้รู้สึกมั่นใจเหมือนกับศิษย์พี่รองเลยสักนิดข้ามักจะรับรู้ข่าวคราวของท่านผู้เป็นอาจารย์มาโดยตลอดและเพราะแบบนั้นข้าจึงไม่เหมือนกับศิษย์พี่รอง ทั้งซูจินซานนักบุญแห่งดาบสู้ปิงแห่งเมืองหรูนานศิษย์พี่รองล้วนแล้วแต่ไม่เคยกลัวใครทั้งสิ้นการที่ศิษย์พี่รองไร้ซึ่งความกลัวแบบนี้นี่มันทำให้ข้าเสี่ยงในการพบเจอกับท่านอาจารย์ด้วยเช่นกัน ศิษย์พี่รอง ข้าไม่อยากที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่ท่านมีหรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าพลังของท่านอาจารย์เองก็ยังเพิ่มพูนขึ้นมามากด้วยเช่นกัน หลังจากได้ยินแบบนั้นอยู่สร้างหลงได้ขมวดคิ้ว เท้าของเขาได้จุ่มลงไปในน้ำกว่าครึ่งนิ้วได้ แต่หลังจากนั้นตัวเขาก็ได้ดีดตัวออกมาจากทะเลสาบภายในการเคลื่อนไหวเดียว เท้าของเขาไม่ได้เปียกน้ำเลยสักนิด ตัวเขาได้จ้องมองไปที่ซืออูยาเพื่อที่จะรอฟังคำอธิบายต่อไป ที่ด้านนอกของหมู่บ้านซุ่นเทียนในตอนนั้นข้าได้เห็นพลังของท่านอาจารย์กับตาของตัวข้าเอง ท่านอาจารย์กำลังยืนอยู่บนดอกบัวสีฟ้า ในตอนแรกข้าคิดว่ามันเป็นพลังจากม่านพลังของศาลาจินถิงซาน แต่ว่าข้านั้นคิดผิด พลังนั่นมันสามารถลบล้างผนึกมนตราที่อยู่บนร่างกายของข้าได้ ถ้าหากเป็นพลังจากม่านพลังจริงๆแล้วก็ มันก็คงไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่ๆ เจ้ามั่นใจแล้วอย่างนั้นหรือ ข้ามั่นใจ บางทีท่านอาจารย์อาจจะค้นพบวิธีที่จะเอาชนะอุปสรรคอันยิ่งใหญ่หนทางที่จะทะลุขีดจำกัดไปแล้วก็เป็นได้ ศิษย์น้อง ถ้าหากเจ้าพยายามไม่ให้ข้าต่อสู้กับศิษย์พี่ใหญ่ด้วยวิธีนี้ ข้าเกรงว่าข้าก็คงจะทำให้เจ้าต้องผิดหวังแล้วล่ะ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ ท่านเข้าใจข้าผิดไปแล้วล่ะ นั่นไม่ใช่ความหมายที่ข้าจะบอกท่านเลยสักนิด ข้าเองก็หวังว่าเจ้าจะไม่ทำแบบนั้น จริงๆนะ ข้าสาบานกับสวรรค์เลยก็ได้ ว่าข้าไม่มีเจตนาที่จะทำเช่นนั้น อืม ฟ้าไม่ได้ผ่ามาที่เขา เขาคงจะพูดจริงๆนั่นแหละ ศิษย์น้องเจ็ด เจ้าคิดว่าระหว่างข้ากับศิษย์พี่ใหญ่ ใครกันที่จะเป็นฝ่ายชนะ ฮ่า จะตอบยังไงดีล่ะเนี่ย คำถามของศิษย์พี่มันชักจะยากขึ้นไปทุกที ศิษย์พี่รองจะต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน ข้าเองก็คิดแบบนั้น เอาละนี่ก็ดึกมากแล้ว ศิษย์น้องเจ็ด เจ้าไปพักผ่อนซะเถอะนะ ในตอนที่เสียงของยูซ่างหลงได้เงียบหายไป ในตอนนั้นก็มีประกายแสงสีฟ้าส่องสว่างจากทิศทางหุบเขาเมฆากระจ่างตั้งอยู่ มันเป็นแสงที่ดูเหมือนกับหิ่งห้อย น่าเสียดายที่มันอยู่ไกลเกินไป ด้วยความมืดเช่นนี้ คงจะไม่มีใครสังเกตเห็นแสงที่อยู่ไกลกว่าหลายไมล์นั่นได้ เช้าวันต่อมา ซืออู่หยาก็ได้ตื่นขึ้นจากหยดน้ำค้างที่ไหลอาบใบหน้า อาจารย์ศิษย์พี่รอง นี่เขามานั่งอยู่ข้างๆข้าในตอนที่ข้าหลับอยู่งั้นเหรอ ช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวซะจริงๆ ดูทางนั้นสิ ที่นั่นมีควันไฟออกมาจากปล่องควันด้วย หืม ทิศทางนั้น มันเป็นที่ที่วิหารเมฆาตั้งอยู่ ข้าเคยสืบเรื่องของวิหารเมคามาบ้างแล้ว หลังจากที่แม่ชีวูเนียนเสียพลังยุทธไปนางก็ได้จากวิหารเมคาไปด้วย แม่ชีที่เหลืออยู่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วง แม่ชีของวิหารเมคาได้ทิ้งที่นั่นกันไปหมดแล้วในตอนนี้ก็คงจะมีแต่เสียงเจิ้งเท่านั้นที่อยู่ที่แห่งนั้น และทำไมถึงได้มีควันไฟลอยออกมาจากปล่องควันแบบนั้นกันล่ะ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีซะจริงๆศิษย์น้องเจ็ด เจ้าน่ะยังไม่เข้าใจความน่ายินดีของโลกใบนี้หรอกนะ เรื่องนั้น บางทีก็อาจจะคิดแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ ศิษย์น้อง ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการจะพูดอะไร อยู่สร้างลงตัวเขาได้กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับชักดาบยื่นยาวออกมา ร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบได้ปรากฏขึ้น มันมีความสูงมากกว่าหนึ่งร้อยฟุตด้วยกัน ที่ด้านหลังของร่างโลกุตรกายมันมีดอกบัวสว่างจ้าหมุนรอบตัวเองอยู่ ศิษย์น้อง หลังจากศึกในครั้งนี้ได้จบลงไป ข้าเองก็จะคงไม่มีคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับข้าอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากจะมีจริงๆแล้วก็ ก็คงจะมีแต่ท่านอาจารย์เท่านั้นแหละ ในบางครั้งตัวข้าเองก็รู้สึกว่าศิษย์พี่รองคนนี้ของข้าช่างเป็นคนที่โง่เขลาเอามากๆและในบางครั้ง ข้าเองก็รู้สึกว่าข้าไม่สามารถเข้าใจความคิดของศิษย์พี่รองนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ฉายาดาบปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวที่ผู้คนต่างก็หวาดกลัว นี่เขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ คิดยังไงก็คิดไม่ออกข้าไม่เข้าใจศิษย์พี่คนนี้เลยจริงๆ ภายในวิหารเมคาคนคนหนึ่งได้มองไปยังร่างโลกุตรกายที่สูงกว่าร้อยฟุต ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ไกลกว่าหลายไมล์แต่ก็สามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน ตรงนั้น ทะเลสาบไปเย่ จะต้องเป็นร่างโลกุตรกายของลูกศิษย์ทรยศแน่ๆ